ทันตังเคลียเมกะ
รังอุทิตโค
ราชเสนามาลัง
ทานาทิธรรมวิธินา
ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรสม
ปิโย
ชิตสาปราติงโครัมปนารวกมาคมทากยาขังขันเตียสุทัน
ตวิธินา
ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
นารา
คิริงขจวรังอติมาตภูตัง วาคิจากามสนีวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุขิตคาคมติหาทสุธารุนันตัง
ภาวัน
ติโยชนะปะทังคุริมารวันตังเอียเทียปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
กัตวา
นากาตมุทรังอิวคาพินียาจินจายตุทวจานัง
ชนะกาย
ยมาเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสาจัง
วิหา
ยมติสาจกวาทะเกตุง
วา
ทาพิโรปิตมนังอติอัน
ทภูตังปัญ
ญาปฏิยปัชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ โทปนันทพุจกังวิพุทังมหิเทม
ปุ
เตนะเถระพุทธเขนะธมาปยันโตเอียทุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภว ตุเตชยมัง
คลานิทุกขา
หติติพุชเคนะสุทัตถหัตถังพระมังวิสุทธิจุติเมีย
ทิภกา
พิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุท
ธชยมัง
คาระ
คาถาโยว
าจโนทินาทิเนสรเตมตันเทียหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอติคมายนะโรสปัญโย
มหาการุณิโกนาโถอิตายะ
สัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเรสกยานังนันทิวัต
โน
เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโป
คะเร
อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคารังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทา
กินัง
กายกรรมังวาจากรรมัง
ปทากินัง
ปทากินังมโนกรรมังปะเนีย
ทิเต
ปทากินาปทากินานิกัตวานรพันตาเต ปทากิเน
วัตุสัพพมังคลังรา
ขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิยภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิยภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขัน ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ไม่เห็นใจ ไม่เห็นเป็น
มะยังภันเต
วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิก ขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติยันต
สิาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมยัง ภันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวารานิ
สปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโณชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวารานิ
สปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สังฆทาน
สังฆทาน
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมทั้งของบริวาร
พร้อมทั้งของบริวาร
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
สังฆทาน
สังฆทาน
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมทั้งของบริวาร
พร้อมทั้งของบริวาร
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
ความสุขความเจริญ
ความสุขความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ เอาพอมาประเคน นิมนต์
ตู้เคนลูก
ไปเนี่ย
รองเท้าผู้ใดของ
รองเท้าของ
มาประเคนนะ
อาจารย์พี่กับอาจารย์
เอามาถวาย
เอาไปไป
พระเจ้า
ไปพี่เพชร
เจ้า
รองเท้าเจ้าบ่
ไอ้ดาไปไหม
รองเท้าเจ้าบ่แม่นบ่ ไปแม่
เพี้ยนก็ได้
แต่ว่า ขน้อยบ่ฮู้ว่า โตไซส์11มันขน้อยลงเอาให้ มีที่ไซส์10ครึ่งสอง
เอาพี่มันในวันไม่ไป
เจ้าแล้วนะ
เกือบลุยหิมะ ไปลุยหลายเที่ยวแล้วดี
เอาไว้ส่วนสโน
น้ำว่าเขา
เกิดพูดเนาะเกิดพูด
ซัมเมอร์นี่เก็บ
เฮ้ยเขาโทรมาเขาไม่เห็นเขาก็มาอยู่นี่อยู่นี่แหละ
ไว้ได้ใช้ได้หลายปี
พูดถึง ลุงซัก
โอ้โหเห็น
ลุงศักดิ์เขาจะมาซ่อมรถ
เนาะกับออกไม่ออก อาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้ว ของปีนี้ ก็ดีใจเห็นยังเห็นกันอยู่เนาะ ผ่านมาปีหนึ่งก็ มาคิดทบทวนบวกลบคูณหาร ถือว่าคุ้มค่าของชีวิตเท่าปีหนึ่งเนาะ แต่ว่า ถ้าได้เบิ่งกิจกรรมแล้วก็ภูมิใจนะพอไม่ออกสิได้บุญหลายกันอยู่หรอก สิได้เห็น
บุญหลายคือบาปหลาย
บาปสิน้อยก็อยู่หรอก บุญสิหลายก็อยู่
ไม่วัดเยอะบาปเยอะ
เอาไปน้อยๆเนาะ อันใดดีก็เอากลับบ้าน เอาพอออกไม่ออกว่า โอ้พอเห็นมหาสององค์โดนแล้วก็เพิ่นบอกยังไงฟังหน่อยเอานิมนต์ท่านมหาพีเนาะ ท่านมหาพีมหาเดชพูดอะไรให้พ่อออกไม่ออกฟังหน่อย
ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยขอโอกาสถวายความเคารพ เถระครูบาอาจารย์ทุกรูป แล้วก็เจริญพรเนาะ ขอออกตนญาติโยมสุขุสุคน บ่ได้พ้อกัน 2 อาทิตย์ แต่สีมาหอดต้นปีก็คือสีสิ้นปีแล้วนะตั้งแต่ต้นปีสิ้นปี เกือบได้พ้อปีใหม่เนาะ แต่ว่ามื้อนี้ เอากะสี บอกธรรมะจักเล็กจักหน่อยให้ฟังเนาะหลังจาก ได้ไปหลายๆที่นะ ก็เลยไปตก หมู่คุยกันนะสองคนว่าอ๋อ เฮานี่ก็ตกมาปีนี้ อายุเฮาก็เริ่มหลายขึ้นมันว่าคุยกัน ประโยชน์ที่เฮาเฮ็ดก็หลายนะ แต่ที่บ่ดีก็หลายนะ กับเป็นประกอบกับมันสิสิ้นปีแล้วบอกว่าโอ้นะมาทบทวนเรื่องราวต่างๆเนาะ บางเทื่อมันก็ดีบางเทื่อมันก็ บ่ดีมันบอกนะ คือจังเป็นเมฆเป็นหมอกเนาะมันนะ คุยกัน <laughs> สองคนนะ ก็เลยบอกว่าโอ้ธรรมดาของชีวิตผมว่า ตอนเฮามีกำลังเฮาก็อยากสร้างความดีแม่นบ่บางคนก็บ่อยากสร้างความดีก็มีแม่นบ่ บางคนก็เลยมาคิดในสองงามนะ ถ้าทางมันใกล้คนสิมักไปง่ายแม่นบ่ ถ้าทางมันอ้อมคนบ่มักไปหลาย นะคนสิมักไปแต่ทางมันตรงนะทางตรงมันเฮ็ดง่ายนะ ทางมันเฮ็ดยากคนก็บ่อยากเฮ็ดนะ คือจั่งเฮาปลูก ต้นไม้ปลูกดอกไม้นี่ ดอกอันใดมันออกดอกเร็วนี่คนก็อยากปลูกไวแม่นบ่ แต่ว่าดอกอันใดที่มันออกช้าคนบ่ค่อยอยากปลูก ธรรมดาก็เลยมาคิดใส่เรื่องบุญเฮาบัดนี้ บางคนเขาเฮ็ดบุญเขาก็อยากให้มันออกดอกออกผลไวแม่นบ่ นะตามปกติ แต่ว่าเฮ็ดบุญนี่คือจั่งเสี่ยงดวงเด้ คือจั่งเฮาปลูกต้นไม้ต้นหมากฮุ่งนี่ บางเทื่อเฮาปลูกใหญ่มาบ่แม่นว่าสิได้ดอกดีเด้ นะบางเทื่อก็ได้โตผู้มาก็มี <laughs> บางเทื่อก็ได้ต้นตัวแม่มันจั่งออกหมากให้ นะดังนั้นก็คือกันนะ เพิ่นบอกว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ก็คือการรักษาความดี รักษาความดีในทุกๆมื้อของเฮานี่ล่ะนะทุกมื้อที่เฮาไปก็เป็นการให้น้ำให้ปุ๋ยคือจั่งเฮาปลูกต้นไม้ ถ้าเฮาปลูกดีนะให้น้ำให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอต้นไม้มันก็เจริญเติบโตในทุกๆมื้อ มันก็สิพร้อมที่สิออกดอกออกผล นะในเร็วไวนะ คือจั่งเฮาเข้าวัดเข้าว่าเฮามาอาศัยนะทำทานทำบุญนะสวดมนต์ภาวนาในชีวิตเนาะ นะเฮาก็อาศัยในช่วงนี้ล่ะนะเฮาเข้าวัดมาสวดมนต์ก็ตั้งจิต ตั้งใจในช่วงเวลาที่เฮาสวดมนต์ ก็เป็นการสร้างความดีรักษาศีลนะรักษาภาวนา นะในการให้ทานของเฮาในช่วงเวลาที่เฮาเฮ็ด เฮาก็ให้มีความตั้งใจนะ สิ่งเหล่านี้ล่ะคือสิเฮ็ดให้เฮานั้นได้บุญเต็มที่นะ ในความตั้งใจของเฮานะถึงเฮาสิฟังคนอื่นก็นะบ่แม่นว่ามันสิเกิดผลดีกับตัวเฮาหรือว่า บ่ส่ำกับเฮาเฮ็ดเองนะถ้าเว้าแล้วนะ มื้อนี้ก็อยากฝากเนาะให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายว่า นะการรักษาความดีการนะประคับประคองใน นะอยู่ในทำนองคองแห่งธรรมนี่เนาะ นะรักษาในการให้ศีลนะรักษาในการนะ รักษาศีลของเฮาแล้วก็รักษาในการให้ทานนะสิ่งเหล่านี้ล่ะสินะเป็นสิ่งที่ นะเป็น หนทางนะเป็นหนทางที่สิให้นะออกตนญาติโยมนี่นะ ได้ นะมีความสุขกันนะมีความสุขกันได้นะพบเจอได้พ้อหน้า นะกันอยู่เรื่อยๆนะก็มีสิ่งเหล่านี้แหละสิประคับประคองจิตใจของเฮาทั้งหลายว่า ให้เป็นผู้ นะรักษาในความดีเอาไว้นะ มื้อนี้ก็ฝากญาติโยมสาธุชนทั้งหลายว่า ให้เป็นคนที่นะ รักษา ในจิตของตนนะรักษาในสมาธินะรักษาอยู่ในศีล นะในทุกๆเมื่อนะฉะนั้นมื้อนี้นะก็บ่มีหยังหลายเนาะ นะก็นะมาพบพ้อนะพบเจอกันนะมีความสุขแล้วเนาะเห็นออกตนญาติโยมมานะทุกนะวันอาทิตย์วันพุธ นะหรือวันต่างๆนะทั้งที่บ่ได้มาก็อยู่ทางบ้านนะได้รับฟังได้เห็นก็ขออนุโมทนานำเนาะ นะกับสุผู้สุคนนำของมาถวายมื้อนี้นะก็ท้ายที่สุดนี่ก็ขอให้มีความสุขนะร่างกายนะมีพลานามัยที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะ แล้วนะมื้อสวดมนต์ข้ามปีนะจังฟังกันต่อเด้อนะสาธุอนุโมทนาสุผู้สุคน
สาธุ
เตรียมกรวดน้ำต่อเลย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
สุขีติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุตตาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
ภวตุสัพ
พมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเต
อิมินาปุญญ
กัมเ
นะอุปัชฌายาคุณุตตราอาจาริโยปการาจมาตาปิตาจยตกาปิยมะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาพระมมาราชอินทาจาโรกาปาราชเทวตายโมมิตามนุสสจมัจจตาเวริกาปิจาสเพสตาสุขีโหตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทังเทตุกิปังปะเปทโวมตังอิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจักขิปะหังสุรเพเจวตันุปาทานะเชตนังเยสันตาเนอินาธัมมายาวานิพานาโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายตาชาโตภเวภเวอุชุติตังสติปัญญาสันเลโคเรยมินามาราระพันตุโนกาสังกาตุจาวินิเยสุเมพุทธาธิภาวโรนาโทธัมโมนาโทวรุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะ มาโรกาสังรพันตุมา
วันพระครับ
อุกาสวันทา มิพันเตเจติยังสัพพังสัพพทาทาเนสุปฏิทิตังสาริริกตาตุมหาโพธิงพุทธรูปังสักการังสัทธาวจสามนัสสาเจววันทาเมเตตถาคเตสยานิอาสเนธาเนขมเนจ วิสัพพทา วันทามิพันเตสัพพังอปาราทังขมัทเมพันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามิ นากตังปุญญังไมหังทาตาพังสาธุ สาธุ อนุโมทามิ อะระหังสัมมา
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆ ง นะมามิ
พระมหา บอกเพิ่นรายละเอียดใน คันผู้ใดที่ถือศีลห้า ศีลแปดนั่นมาก่อน 5 โมงบ่ คือจั่งใด
แม่น มาก่อน 5 โมงครึ่งเลย สวดมนต์แล้วก็รับศีลเนาะ
คันแม่นศีลห้ามาจั่งใดก็ได้บ่
ได้ ได้ ครับ
เตรียม
ไป
เติมได้
ไปเลย
ก็ถือไปสิ มาถวายอาหารก่อน ตาหรือว่าคือมาถวายอาหารสักก่อนแล้วก็ไป ให้จูงไหม
ลุกได้อยู่ ลุกได้อยู่ ป้าก็ลุกได้อยู่ บ่ได้กินยาเลย มันบ่กิน
มีไอ้นั่น ผมสาคู